นี่ นะครับเนี่ยชาวเน็ตเขาแห่แชร์ครับเนี่ยเลือกลุงตู่นะป่านนี้นะครับได้ไปแล้วครับ 8,000 เนาะเน้นๆ <laughs> ไม่ต้องมารอดิจิตอลอะไรหรอกครับนะได้ไปแล้ว 8,000 เสียดายไหมถามจริงๆเถอะนะไอ้พวกที่นะครับเชียร์เสื้อแดงกันอยู่เนี่ยไอ้พวกติ่งเสื้อแดงกันเนี่ยนะโอ้ยได้แน่เลยดิจิตอล10,000เราจะได้แน่ๆเนี่ยนะ <laughs> ต้องรอไปไงครับปลายปีนะ แล้วถามว่านะครับ จะได้ไหมนะฮะโอ้โห ลมๆแรงๆเลยครับนะ บอกได้คำเดียวว่าลมๆแรงๆฝันลืมฝันกลางวัน ฝันถึงดอกไม้หอม นะฝันกลางวันไปก่อนนะจ๊ะหนูๆจ๊ะ ยังไงก็ไม่มีทางได้อย่าเชื่อแอดมินเถอะ นะครับนะเงินหมื่นนะไม่ต้องไปฝันกลางวันหรอกโอ้ยเขาจะวนรอบสองเขาจะวนรอบสาม ไม่มีทางครับ <laughs> วนกี่รอบก็ไม่มีทางได้ครับมันผิดกฎหมายถ้าเขาทำได้ป่านนี้เขาทำไปแล้วเขาไม่ต้องรอไปนู่นน่ะเดือนพฤศจิกายนเขาไม่ต้องรอหรอกทำปุ๊บเคาะปั๊บได้ปุ๊บ <laughs> เมื่อไหร่จะเลิกโง่สักทีไอ้พวกเสื้อแดงเมื่อไหร่จะเลิกโง่ เลิกให้เขาหลอกต้มสักที นะครับ นะเนี่ยเขาเรียกว่าต้มแล้วต้มอีกต้มต่อนะ นี่ขนาดเขาหลอกว่าเอ้ย อะไรนะเงื่อนไข16ปีนะเงื่อนไขรายได้ 500,000 ไม่ได้เงื่อนไข ต้องไปใช้ในอำเภอตัวเองเงี้ย ตั้งแต่เขาหลอกมานี่สเต็ปหนึ่งแล้วนะนี่ยังไม่ตาสว่างอีกยังหวังว่าจะได้อีก <laughs> มันไม่ได้หรอกเลิกหวังนะเหอะเลิกเขาเรียกว่าอะไรมันก็พูดหลอกนักการเมืองมันพูดหลอกมันรับผิดชอบคำพูดมันที่ไหนล่ะ มันบิดเบือนมันบิดพิ้วไปเรื่อยเปื่อยมันก็พิ้วไหวพิ้วไหวไปเรื่อยเปื่อย นะ โอ้ย เสียดายไหมเขาเรียกว่าอะไรนะใกล้เกลือกินด่างอ่ะแอดมินนึกออกนึกสุภาษิตออกแล้วเขาเรียกว่าใกล้เกลือกินด่างของแท้เลย นะ อยู่กับลุงตู่เนี่ยได้แน่ๆชัวร์ๆป้าบเงินสดด้วย ไม่ใช่เงินดิจิตอลด้วย ใช้ที่ไหนก็ได้ด้วย นะครับ นะ เงินลุงตู่นี่แบบโอ้โห เงินสดเนาะๆไม่ต้องไปหักเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องไปทำแอปซุปเปอร์แอปอะไรให้วุ่นวายอีก นะ เนี่ยไม่ชอบกันชอบนะซุปเปอร์แอปโอ้ยทำซุปเปอร์แอปโอ้ <laughs> ไปเสียเงินทำซุปเปอร์แอปอีกนะผู้ชมเอ้ยกี่หมื่นล้านน่ะเสีย VAT อีกเสียอะไรอีก 3% น่ะ <coughs> ใช่ไหม เสียเงินค่าแปลงดิจิตอลแบบฟรีๆอ่ะ กี่หมื่นล้านน่ะไม่เสียดายเหรอ ทำไมเสื้อแดงไม่เสียดายมั่งอ่ะ ทีนี้เสื้อแดงละบ้ายกินไม่เสียดายแล้ว <laughs> โอ้ยนะ กูละเงิด เงิดไกลพวกแสดงนะครับ นะมันเอาสมองส่วนไหนมาเป็น พวกแสดงวะเมื่อไหร่มันจะหายโง่สักทีวะพวกแสดงนะครับ โอ้ย เชียร์กันนะ โดยเฉพาะไอ้คำปากาไอ้แขกเนี่ยเชียร์กันใหญ่เลย นะ ก็สมองอะไรคิดสมองส่วนไหนคิดก็ไม่เข้าใจ นะครับเขาหลอกอยู่ทุกวันนี้ก็ต้มหนึ่งก็ต้มแล้วต้มอีกต้มจนเปื่อยอ่ะนะเดี๋ยวก็ต้มอีกครับเดี๋ยวใกล้เดือนจะแจกแล้วก็ต้มอีกต้มจนเปื่อยอ่ะ นะต้มไปเรื่อยแสดงอ๋อได้เลยรออีกอ๋อได้เลยรออีกเงี้ย <laughs> เสื้อแดงก็พร้อมที่จะให้ต้ม นะครับเสื้อแดงก็พร้อมที่จะโดนต้มต่อนะ ต้มมาอีกต้มอีกนะโอ้อยากโดนต้มอยากโดนต้ม
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ